เฮ้ย เจสัน ฉันไม่ได้เจอแกแค่วันสองวันทำไมหน้าแกมันดูเนียนขึ้นดูกระจ่างใสแล้วก็รอยสิวของแกมันก็เริ่มหายแล้ววะ
เออ มีอะไรก็ค่อยๆดีขึ้นอ่ะพอดีฉันใช้สบู่ใหม่อ่ะ
สบู่ แกเอาสบู่ล้างหน้าเหรอ สบู่อะไรวะ อยากใช้บ้างอ่ะ
ฉันใช้สบู่เอ็นนาว
เอ็นนาวอ่ะไม่เห็นรู้จักเลยวะ แกไปสั่งซื้อที่ไหนอ่ะ แล้วฉันจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมได้ไงวะเนี่ย
โอ้ยง่ายๆเลยถ้าแกมี ไอ จี ใช่ไหมก็เข้าไปที่ ไอ จี เอ็น นาว แปดแปดแปด แล้วก็ทักเขาไปถามได้เลยหรือว่า ไลน์ ก็ได้ เอ็น นาว แปดแปดแปด เหมือนกัน
เออโอเคโอเค เดี๋ยวฉันจะซื้อลองใช้แล้วกันนะ แต่แกรับประกันนะเว้ยว่าดีจริงอ่ะ
โอ้ยรับประกันอยู่แล้วปลอดภัยใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเว้ย
เออเออดีว่ะ เดี๋ยวฉันได้เอาสบู่ไปถูหมูเฮ้สบู่ไปถูหมี่เอ๊ะสบู่ไปถูหมูเอ๊ะนี่ไม่ขำเลยเหรอฮะ
เฮ้ยปัญญาอ่อนวะ
เออไม่เล่นก็ได้วะ ว่าแต่ไอ้โทรี่เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
เออมันไม่มาแล้วมันโทรมาบอกเมื่อกี้เนี่ยว่าแฟนมันไม่ให้มาแล้ว
เอ้าอะไรวะ อยู่ดีๆจะมาก็มา จะไม่มาก็ไม่มาทั้งนั้น
มันน่ะอยากมาแต่เมียไม่ให้มาไง
เออ ถ้างั้นวันนี้ฉันก็ได้เที่ยวแกสองคนเลยดิ
เออเที่ยวกันสองคนก็พอแล้วมั้ง
โอ้ย เที่ยวแกแม่งไม่หนุกอ่ะ
เอ้าทำไมอะเที่ยวฉันมันเป็นไงวะ
ก็มันไม่หนุกไง ฉันกลับบ้านไปหาแฟนฉันทั้งสองคนดีกว่า
เฮ้ยไม่ได้ฉันเครียดเนี่ยแกก็อยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อยดิ
โอ้ย ตอนเนี้ยเหลือแค่แกคนเดียวแล้วนะเว้ยที่ไม่มีแฟนอ่ะ รีบรีบหาใครสักคนดีวะ และเราทั้งสามคนอ่ะจะได้พาแฟนของเราทุกคนไปเที่ยวทะเลพร้อมกันสนุกสนุก
เออไอ้รีบมันก็รีบอยู่แล้วแต่แค่คุยเขายังไม่อยากคุยกับฉันเลยเนี่ยแถมอีกอย่างเขาบอกว่าตอนนี้เขามีแฟนแล้วด้วยอ่ะ
โอ้ยวุ่นวายป่ะ เออไปไปเข้าข้างในก่อนดีกว่า
เออน่าจะเข้าตั้งนานแล้วไม่ยืนคุยเลยตรงนี้เนี่ย
แกแหละโอ้ยโต๊ะเต็มแล้วมั้งตอนเนี้ย เอ้ย คุณ คุณครับ พอดีขวางทางผมอยู่ เอ้า
เอาพี่มาร์ค
เอ้า อีเนตกี้ ฉันก็คิดว่าใคร
เอ้ยเดเดี๋ยวนะนายเป็นแฟนกับไม้ไม่ใช่หรอ
เอ้ยสวยแล้วกู
ฮะ อะไรนะเจสัน แกว่าอะไรนะ
ก็คนนี้แหละที่เป็นแฟนกับไม้อ่ะ
ฮะ อีเนตตี้เนี่ยนะ <laughs> มันจะเป็นไปได้ยังไง ฉันน่ะยังเคยหาผู้ชายให้มันอยู่เลย อีเนตตี้เนี่ยมันเป็นรุ่นน้องเก่าที่โรงเรียนฉัน
อ้าวแบบแบบนี้ก็หมายความว่าไม้หลอกฉันเหรอ
<laughs> ขอโทษนะคะพี่
เฮ้ยแล้วทำไมไม้ต้องหลอกฉันด้วยอ่ะ
ไมค์มันบอกว่าเวลาที่ได้คุยกับพี่ได้เห็นหน้าพี่แล้วมันรู้สึกอะไรไม่รู้แปลกๆอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยอยากจะคุยกับพี่อะค่ะ
อ๋อ
แล้วมาแต่แกเนตตี้ แกมาที่นี่ทำไมเนี่ย มาคนเดียวเลยเหรอ
เปล่าหรอกพี่มาร์คก็ว่าจะนัดไมค์มาปาร์ตี้ที่เนี่ยไม่คิดว่าจะมาเจอพี่สองคนอ่ะ
ฮะไม้กำลังจะมาที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ดีเลยเนตตี้ โทษฐานที่แกหลอกเพื่อนฉัน แกต้องช่วยเพื่อนฉันอะจีบเพื่อนแกโอเคไหม
แต่พี่มาร์คค่ะ
เฮ้ย ฉันยังเคยช่วยหาผู้ชายให้แกเลย แกจะลืมบุญคุณพี่เหรอ
โอ้พี่มาร์ค ก็ได้ค่ะ
โอเค ไม่คิดเลยนะว่าไมค์จะแสบขนาดนี้อ่ะ
ไปเริ่มกันเลย
โอ๊ยสรุปจะนั่งตรงไหนเนี่ยแนท
เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ฉันมาได้แป๊บเดียวนะเว้ยเดี๋ยวก็ต้องรีบกลับไปกินยาแล้วอะ
อืมฉันกลัวแกจะไม่ได้กลับเร็วอะดิ
หืมแกหมายความว่าไงเนี่ยทำไมฉันถึงจะกลับเร็วไม่ได้อะ
เออก็หมายความว่าแกอาจจะสนุกไงแล้วก็ยาวเลยอย่างเงี้ย
โอ๊ยไม่มีวันหรอกฉันไม่ค่อยชอบเที่ยวที่อะไรแบบนี้อะนี่ถ้าแกไม่ตื้อฉันอะนะฉันไม่มีวันมาหรอก
อืมไม่ถ้าเกิดว่าฉันทำอะไรผิดไปอ่ะแกอย่าโกรธฉันนะเว้ย
หืมแกทำอะไรผิดอ่ะ
เออสวัสดีครับไมค์
เออเอ้ยอืมมาได้ไงคะพี่เจสันอย่าบอกนะว่าพี่ตามหนูมา
เอ้ยไม่ใช่ร้านเนี้ยมันเป็นร้านประจำของพี่กับเพื่อนอยู่แล้วอ่ะแล้วพอเดินเข้ามาก็เห็นเราพี่เลยอยากมาทักทายอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
นี่พากันมาสองคนเหรอ
ค่ะพี่หนูก็ต้องมากับแฟนหนูดิคะ จะให้หนูมากับใครอ่ะ
อืมก็ต้องมากับแฟนสิเนาะ
อืมไม่กูขอโทษ
แล้วพี่ล่ะคะไม่มีฟงไม่มีแฟนไปอยู่กับแฟนอะไรงี้บ้างเหรอคะ
อืมไม่มีหรอกพอดีแฟนพี่เขาไปที่ที่หนึ่งที่ไกลมากๆเลยอะ
อ๋อ
แต่ตอนเนี้ยเขากลับมาอยู่ใกล้ๆพี่แล้วนะและพี่อะกำลังจะเอาเขาคืนมาด้วย
<laughs> ฟังดูงงๆนะคะแต่ก็เรื่องของพี่อะค่ะก็สู้ๆแล้วกันนะคะพี่
ว่าแต่เรากับแฟนนี่คบกันนานแล้วเหรอ
เออเพิ่งเพิ่งคบกันได้หนึ่งเดือนนะคะพี่แล้ววันนี้ก็เป็นวันครบรอบด้วยก็เลยพากันมาเลี้ยงฉลองที่นี่ค่ะ
อ๋อแล้วไปเจอกันได้ไงอ่ะ
เออไปเจอกันร้านลาบค่ะ
ฮะร้านลาบเนี่ยนะ
ใช่ค่ะพี่ร้านลาบคือวันนั้นหนูไปกินข้าวแล้วเจอเขาเป็นเด็กเสิร์ฟอะค่ะก็เลยชอบกัน
อ๋อเป็นเด็กเสิร์ฟร้านลาบเหรอ
ใช่ครับ
แล้วขอถามหน่อยดิว่าคบกันจริงจังแค่ไหนอ่ะ
เอาพี่คบกันเป็นแฟนอะก็ต้องจริงจังดีคะนี่หนูคิดว่าถ้าคบกันครบหนึ่งปีอะอาจจะแต่งงานกันเลยนะคะพี่
โอ้ยแต่งงานเลยเหรอครับน้อง พี่อยากรู้จังเลยว่าถ้าแต่งงานกันเนี่ยใครจะใส่ชุดเจ้าสาวเนี่ย
เออก็ก็ต้องเป็นหนูดีคะพี่
เนทพอเถอะเนท
พออะไรเหรอคะที่รักที่รักเป็นอะไรเนี่ย
คือขอโทษ
หมายความว่าไงเนี่ย
คือฉันรู้จักกับพี่มาร์กอะ
ฮะจริงเหรอ
อืมรู้จักกันดีเลยด้วย
อ๋อ <laughs> งั้นก็แสดงว่าพี่สองคนก็รู้ความจริงแล้วอะดิ
อืม
<laughs> อายจัง
ไม่ต้องมาอายเลย
เออฉันว่าแกสองคนอ่ะคุยกันไปแล้วกันส่วนแกยายแนตตี้ตามฉันออกไปด้วยอย่าอยู่เป็นกอขอคอเขาเข้าใจไหม
ค่ะพี่มาร์คแกฉันไปก่อนนะ
นัตตี้แกอย่าไปนะเว้ยถ้าไปอ่ะฉันงอนแกจริงๆด้วย
เร็วๆแนตตี้
แกฉันต้องไปอ่ะขอโทษนะเว้ย
ไม่นัตตี้นัตตี้
นี่ไม่ต้องเลย ตอบพี่มาก่อนว่าทำไมต้องหลอกพี่เนี่ย
เออก็ไม่มีอะไรหรอกพี่ก็แค่ไม่อยากคุยกับพี่อ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะพี่ไปทำอะไรให้เราไม่พอใจหรือเปล่า
ก็ไม่มีหรอกพี่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเวลาเห็นหน้าพี่แล้วมันรู้สึกแบบรู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะหนูก็เลยไม่อยากรู้สึกแบบนี้อ่ะ
รู้สึกเหมือนรู้จักพี่เหรอ
เอออืมมันก็ประมาณนั้นแหละเหมือนว่าเคยรู้จักพี่อ่ะแต่คิดยังไงมันก็ไม่รู้จักอยู่ดีอ่ะ
เห็นไหมพี่บอกเราแล้วไงว่าเราสองคนน่ะรู้จักกันจริงๆเราอ่ะเคยเป็นนางฟ้าและมาอยู่กับพี่จริงๆนะและตอนเนี้ยพี่ก็ไปหาวิธีมาได้แล้วนะที่จะทำให้ความทรงจำของเราอ่ะกลับมาได้แต่มันอยู่ที่ว่าเราอยากจะจำได้ไหมอ่ะ
นี่พี่พูดจริงเหรอเรื่องที่หนูเคยรู้จักพี่อ่ะ
พี่พูดจริงๆและพี่สามารถทำให้ความทรงจำของเรากลับมาได้ด้วย
แล้วต้องทำยังไงอ่ะความทรงจำของหนูถึงจะกลับมาหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าเรื่องที่พี่พูดอ่ะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ได้งั้นเราสองคนต้องไปมีอะไรกันอ่ะ
ฮะพี่พี่จะบ้าเหรือเนี่ย
เอ้ยไม่ฟังพี่ก่อนดิ
หยุดตามมานะพี่หยุดเลย
ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนนะ
พี่หนูว่าพี่อ่ะเลิกยุ่งกับหนูได้ละ
เอ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะ
จะจะอธิบายอะไรอีกพี่นี่พี่เพิ่งบอกให้หนูไปมีอะไรกับพี่ทั้งที่เราอ่ะเพิ่งรู้จักกันเองเนี่ยนะ
โธ่เราสองคนน่ะก็เคยมีอะไรกันตั้งหลายครั้งแล้วนะ
เอ้ยพี่พูดอะไรเนี่ย
จริงๆก็เราอ่ะเป็นคนทำให้พี่หื่นด้วยซ้ำ
พี่เจสันพูดบ้าอะไรของพี่เนี่ยฮะหนูหนูยังไม่เคยทำอะไรแบบนั้นสักหน่อย
จะไม่เคยได้ไงก็เรามีอะไรกันจนคำสาปของเราอ่ะเกือบหมดเลยนะรู้ไหม
ไม่พี่พูดบ้าอะไรของพี่เนี่ยพอได้แล้ว
<laughs> ก็ถ้าเราอยากจำได้อะเราก็ต้องไปมีอะไรกับพี่อยู่ครั้งแล้วความทรงจำของเราอ่ะก็จะกลับมาเหมือนเดิมเลย
ไม่เอาจะบ้าเหรอฮะพี่ พี่เป็นโรคจิตหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่ใช่นะไมค์แต่พี่ไปถามพระอาจารย์มาแล้วจริงๆเขาบอกว่าแค่เรามีอะไรกันแค่นั้นเองความทรงจำของไมค์ก็จะกลับมาแล้ว
หืมพี่พูดได้อย่างกับมันเป็นเรื่องปกติเลยเนาะ
เอ้าก็ปกตินี่เมื่อก่อนอะเราก็มีอะไรกันทุกวันเลยนะ
โอ้ยพี่เจสันหนูอะไม่เคยมีอะไรกับพี่
เคยดิไมค์
ไม่เคย
เคยตั้งหลายรอบ
ไม่เคยไงไม่เคย
โอ้ยเอางี้เราอะมีขี้แมลงวันตรงหน้าอกข้างซ้ายด้วย
เออเอ้ยพี่รู้ได้ไงอะ
อ่าเห็นไหมพี่บอกแล้วพี่จำได้
นี่นี่พี่ไปแอบดูหนูเมื่อไหร่อะพี่มาแอบดูหนูทำไม
โอ้ยไม่ได้แอบดูก็บอกไงว่าเราเคยมีอะไรกันจริงๆ
ไม่อะไม่จริงอะ โอ๊ย
เอ้าไม้จะไปไหน
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน จะไม่ต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือ